นี่คือ 30 นาทีสุดท้ายที่พีชจะเป็นสัญชาติไทยอย่างเดียวนะ
พม่า
อะไรพม่าอะไร
พม่า
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพีชจะไปไหนพีชจะกลับไปฟิลาเดลเฟียอีกแล้วคราวที่แล้วพีชก็โชว์แล้วว่าพีชสอบ citizen ผ่านหลังจากวันที่สอบ citizen เนี่ยพีชก็รอจดหมายเขาจะส่งจดหมายมาให้ไปสาบานตนไม่ถึง1อาทิตย์เธอจดหมายมาถึงที่บ้านเลยแล้ววันที่เขานัดสาบานตนเนี่ยก็คือ 3 อาทิตย์หลังจากที่พีชเนี่ย ได้ไปสอบสัมภาษณ์ US Citizen นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็ครบ 3 อาทิตย์พอดีวันนี้พี่กำลังจะเดินทางกลับไปฟิลาเดลเฟียอีกแล้วก็อย่างที่ว่าเนาะขับรถ 4 ชั่วโมงพีชมีนัดสัมภาษณ์สาบานตนตอนบ่ายโมงตรงเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราเจอกันตอนไปสัมภาษณ์สาบานตนเนาะ Statue of Liberty ในเพนซิลเวเนียก็มีนะเธอไม่ต้องไปถึงนิวยอร์ก ถึงแล้ว US Citizenship and Immigration Service นะคุ้นๆไหมเหมือนเพิ่งมา อีกครึ่งชั่วโมงนะทุกคนอีกครึ่งชั่วโมง 30 นาทีเท่านั้นพีชก็ต้องเข้าไปสาบานตนแล้วนะเพราะฉะนั้นนี่คือ 30 นาทีสุดท้ายที่พีชจะเป็นสัญชาติไทยอย่างเดียวนะหลังจาก 30 นาทีนี้เข้าไปสาบานตนปุ๊บออกมาพีชจะมี2สัญชาติทันทีสัญชาติอเมริกาและสัญชาติไทยนะคือตื่นเต้นมากตอนนี้ อ่ะแล้ว
พม่า
ฮะ
พม่า
อะไรพม่าอะไร
พม่า
อ๋อประมา ตะกี้พี่จะพูดว่าพี่จะกังวลเล็กน้อยแล้วพี่ก็นึกคำว่ากังวลแบบภาษาไทยไม่ออกสามีก็เลยพูดขึ้นมาพม่าแล้วก็พม่าอะไรพม่าอะไร แล้วพี่บอกประมาสามีใช้ Google Translate ทุกคน เดี๋ยวพี่เข้าไปรอก่อนเนาะเดี๋ยวเขาจะไม่รู้ว่าเรามาเสนอหน้าแล้ว Alright, I'm going.
Good luck, Miss America.
Thank you.
Bye, Miss America.
<laughs> Thank you.
Party in the USA.
Bye bye.
Bye. Good luck.
Bye bye. Good luck.
Bye, Miss America.
Bye bye. มาอีกแล้วใกล้แล้วไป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  ตื่นเต้นปวดฉี่มากเลย มาอีกแล้วที่เดิมเลย โอเคในที่สุดก็ออกมาแล้ว เอ้าผัวมารอผัวมารอผัว โอ้
Now we gotta drive 3 hours back. Some.
อ่ะก็เดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าเข้าไปแล้วเนี่ยเป็นยังไง เข้าไปปุ๊บก็เจอ security คนเดิมเลย พี่ยามคนเดิมจากตอนที่มาสอบ US Citizen นะทุกคน แล้วพี่ยามหันมามองเราก็แบบ อ้าว เธออีกแล้ว พี่ยามจำเราได้ด้วย แล้วพอเดินเข้าไปเนี่ยเราก็เห็นคนน่ะ นั่งรอประมาณ 20 คน แล้วทีนี้เราก็แบบหูนั่งรถมานานปวดฉี่ เราก็เลยเดินไปฉี่ พอฉี่เสร็จปุ๊บออกมา คนหายหมดแล้ว วิ่งไปถามเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็อ๋อไปอีกห้องนึง ก็เป็นห้องใหญ่ๆ ห้องนึงเหมือนห้อง conference อย่างเงี้ย เข้าไปปุ๊บเราอ่ะต้องคืน green card ทั้งหมด ช่วงโควิดเขาก็ไม่ให้ญาติญาติไม่ให้ใครเข้าไป นอกจากคนที่จะต้องไปสาบานตนกับเจ้าหน้าที่แค่นั้นเอง ตอนที่นั่งอยู่ในห้องอ่ะทุกคนก็แบบเงียบ เจ้าหน้าที่เห็นว่าห้องเงียบนางก็เลยเดินมาแล้วนางก็บอกว่า เออเนี่ยทุกคนหลังจากสาบานตนแล้วมีใครจะไปฉลองไหมทุกคนเงียบไม่มีใครพูด ไม่มีใครสบตา ทุกคนก้มก้มหน้าอย่าอย่าอย่ามองฉันอย่าถามฉัน แล้วก็มีคนนึงก็กล้าบอกขึ้นมาว่า ฉันจะไปร้องเพลงคาราโอเกะหลังจากนี้ก็แบบฮะแล้วเจ้าหน้าที่ก็แบบร้องเพลงอะไรร้องเพลงชาติอเมริกาซิแล้วเขาก็ยืนขึ้น แล้วเขาก็เริ่มร้อง แต่ไม่ใช่เพลงชาติ เพลงอะไรก็ไม่รู้ที่เขาอยากร้อง แล้วทุกคนก็แบบเพลงอะไร เจ้าหน้าที่ก็ไม่เอาสิ เอาเพลงชาติร้องเพลงชาติ แล้วเขาก็เลยเริ่มร้องเพลงชาติ เขาก็ร้อง Oh say can you see แล้วเขาก็หยุด แล้วทุกคนก็มองว่ามึงจะต่อไหมมึงจะร้องต่อไหม เขาก็ร้องไม่เป็นแล้ว เจ้าหน้าที่บอก อ้าวร้องเพลงชาติไม่ได้ ต้องเอาสัญชาติคืนไม่ให้สัญชาติแล้ว ไอ้คนร้องอ่ะที่ร้องไม่ได้ก็ฮะเจ้าหน้าที่ก็แบบว่า กูล้อเล่น เจ้าหน้าที่คือแบบว่าชอบแกล้ง immigration มาก เห็นตัวสั่นอย่างนี้นี่เจ้าหน้าที่ยิ่งชอบ หลังจากที่ทุกคนมาครบกันแล้วเนี่ย ก็จะมีคนนำพูด Oath of Allegiance อันเนี้ย แล้วตอนพูดฉันก็อยู่แบบไกลมากเลยไกลจากเขามาก ฉันไม่ได้ยินอะไรเลย ฉันก็ยกขึ้นมาแล้วก็อ่านโพย แล้วพอเวลาเจ้าหน้าที่เดินมาใกล้เราก็อ่านให้ดังขึ้นเพราะกลัวเขาไม่ได้ยินว่าเราสาบานอยู่ พออ่านเสร็จปุ๊บ ฉันก็นึกว่ามันจะมีพิธีอะไรอีกเขาก็บอกเอ้ย you เป็น citizen แล้วแค่นี้แหละจบ ฉันก็เอาแค่นี้เหรอแป๊บเดียวเอง เจ้าหน้าที่ก็บอกceremony เสร็จแล้วเราให้ถ่ายเฉพาะมุมนี้เท่านั้นนะ แล้วก็ทุกคนก็ไปยืนต่อคิวถ่ายกัน 20-30 คน แล้วเหมือนแบบ คือต่างคนต่างไม่รู้จักกันมาก่อนนะ แต่ถ่ายรูปเสร็จทุกคนรู้จักกัน แลกเบอร์โทรกันแบบโอ้ย you มาจากไหน state ไหนแลก number แลก number นะทุกคนก็เป็นเพื่อนกันหมดแล้ว แล้วตอนขาออกอ่ะ พี่ยามก็หันมาหาพีทแล้วก็โบกมือบอก you เป็นยังไงบ้าง you ได้ US citizen แล้วดีใจไหมดีใจด้วยนะอย่างนี้ คือพี่ยามเชียร์เรามาตั้งแต่ตอนทำข้อสอบอ่ะ คือพี่ยามคนนี้น่ารักมาก ประทับใจพี่ยามคนนี้มากเลย อันนี้ก็คือประสบการณ์ที่พีทได้ไปสาบานตนมานะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาขับรถกลับบ้าน 4 ชั่วโมงด้วยกัน ขอบคุณมากนะคะทุกคนที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะ วันนี้พี่ก็ขอจบการแชร์ประสบการณ์เพียงเท่านี้ละกัน วันนี้พี่ขอลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบายค่ะ